สวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่ขานะคะ องค์แรกหนูก็จะประเดิมเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาเล่มอุ้ยโทษจ้ะเล่มนี้ค่ะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขารู้สึกว่าจะมีพระด้วยนะคะ พี่นะคะ มีพระอย่างนี้นะคะ พี่ขาแล้วก็ผูกผ้าสีเหลืองตามภาพอย่างที่เห็นนะคะ พี่นะคะ แล้วก็มีรอยจานอย่างนี้เลยค่ะ พี่เล่มนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ มีผ้าสีเหลืองแล้วก็มีพระแล้วก็มีรอยจานอย่างนี้เลยค่ะ พี่นะคะ มีเชือกขั้นด้วยนะคะ พี่นะคะ เป็นพระพระอะไรไม่รู้ค่ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงติดต่อโทรเข้ามาคุยสอบถามได้นะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่แอดไลน์มาได้เลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ดอกนี้ดอกป้อมๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขาเขียนว่าหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีเชือกขั้นหัวท้ายอย่างนี้ค่ะ พี่แล้วก็มีเม็ดปุ้มๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่ แล้วก็มีตะกรุดบนอีกสองดอกเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ค่ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ เบี้ยแก้นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เบี้ยแก้อันนี้นะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ เป็นเชือกของเก่านะคะ พี่เป็นเบี้ยแก้เชือกถักนะคะ พี่ ตามภาพเลยนะคะ พี่ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาเบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะ พี่ค่ะน่าจะเป็นสายคาดเอวละค่ะพี่มีอยู่สี่ดอก มีอยู่สี่ดอกอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ สี่ดอกนี้นะคะ พี่ขานะคะ พร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ พร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ เป็นเบี้ยแก้อะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเหรียญเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญมีรอยจานอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ค่ะเบี้ยแก้พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขามาเป็นอย่างนี้ค่ะเขียนว่าป่านนะคะพี่ของหลวงพ่อป่านหนูเองก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ ขอคนที่รับได้นะคะพี่เพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะมีตะกรุดสองดอกมีเขี้ยวเสืออย่างนี้เลยค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนพี่รอดค่ะพี่แหวนพี่รอดนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แหวนพี่รอดนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้มักกะลีผลกับพี่ขามีตัวผู้กับตัวเมียนะคะพี่อันนี้จะเป็นตัวเมียขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่มักกะลีผลตัวเมียนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนตัวผู้ค่ะพี่ขาก็ไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เปิดไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขามักกะลีผลตัวผู้ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นไอ ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยไหมคะพี่หลวงพ่อกลวยหรือหลวงพ่อพรหมไม่รู้เนี่ยอยู่ในนี้มองยากจังหนูก็มองไม่ออกหรอกค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเนื้อกระไหลทองนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเนื้อกระไหลทองนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะพี่ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นสิงห์ค่ะพี่เนื้อตะกั่วหรือเปล่าอันนี้แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะพี่สิงห์ตัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สิงห์ตัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขานะคะมีตะกรุดด้วยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วไม่มีตะกรุดนะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นสีวลีอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระสีวลีอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จค่ะพี่เป็นพระสมเด็จหลังสีวลีนะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาแบบนี้แหละค่ะพี่ได้มาก็รีบเอามาขายเลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่องค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เขาเขียนว่ากรรมการนะคะพี่สองสองสี่เจ็ดห้าไหม ไม่รู้ละค่ะพี่ดูกันเอาเองนะคะพี่ตาใครตามันแต่หนูเห็นไปสอง สองสี่เจ็ดห้านะคะพี่เขียนว่ากรรมการนะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จแหวกม่านจับขอบอย่างนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อกวยด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นตะกรุดสามดอกอย่างนี้ค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระชัยนะคะพี่พระชัยนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนะคะพี่หกร้อยบาทจ้า <coughs> ส่วนองค์นี้ค่ะพี่จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายนะคะพี่รูปหล่อสังกัจจายองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าพระอะไรนะคะพี่พระกุหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจละค่ะหนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่เหรียญพระพุทธชินราชเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญพระพุทธชินราชจ้า ส่วนองค์นี้นะคะ พี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ ตามภาพนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะพี่กิ่งคลองตะเคียนนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่พระกิ่งคลองตะเคียนค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่บุญเนื้อเงินลงยานะคะพี่นะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่เป็นเนื้อเงินนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญเนื้อเงินลงยาหลวงปู่บุญค่ะพี่มีรอยจานค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าได้ค่ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ